สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงดาวนะคะ แล้วก็ช่องศูนย์พุทธวจนะนะคะ มาต่อกันเรื่องกรรมนะคะ ภิกษุทั้งหลาย สัมมาสติ ความระลึกชอบ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีประพฤติพิจารณา เห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณา เห็นเวลาในเวลาทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสตินำความพอใจและความไม่พอใจออกเสียได้ เป็นมีปกติเป็นผู้พิจารณาเห็นใจในใจ เห็นจิตในจิต มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้ประพฤติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าสัมมาสติ ภิกษุทั้งหลาย สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากกุศลทั้งหลาย เขาถึงปฐมฌาน อันมีวิตก มีวิจาร มีปิติสุขอันเกิดแต่วิเวกและแลอยู่ เพราะเขามีวิตกวิจารทั้งสองระงับลง เขาถึงทุคติญาณ อันเป็นเครื่องผ่องใส แทงใจในภายในให้สมาธิเป็นธรรม อันอเนกผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร ไม่มีปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ อนึ่ง เพราะความจางคลายไปแห่งปิติ ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม และย่อมเสวยสุขด้วยนามกาย ชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้ เขาเข้าถึงคติยญาณแล้วแลอยู่ เพราะละสุขละทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อน เขาถึงจตุตถญาณ ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าสัมมาสมาธิ Pāṇātipātā veramaṇī เธอนั้นละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ วางท่อนไม้และศัสตราเสียแล้ว มีความสะอาดถึงความเอ็นดู กรุณา หวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ Adinnādānā veramaṇī เธอนั้นละอทินนา เว้นขาดจากอทินนาทาน ลักทรัพย์ ถือเอาแต่ของที่เขาไม่ให้แล้ว หวังอยู่แต่ของที่เขาให้ ไม่เป็นขโมย มีตนเป็นคนสะอาด เป็นอยู่ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สำหรับฆราวาสเธอนั้น การประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากประพฤติผิดในหญิงที่ซึ่งมารดารักษา บิดารักษา พี่น้อง พี่น้องชาย พี่น้องหญิง หรือญาติรักษา อันธรรมรักษา เป็นหญิงมีสามี เป็นหญิงผู้สิ้นไหม โดยที่สุดแห่งหญิงอันเขาหมั้นไว้ ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ